สวัสดีค่ะ สวัสดีลุงป้าน้าอาทุกท่านนะคะ วันนี้ปุ๊กก็มีชุดเซตนะคะ อี พี ที่ เก้าสิบสอง นะคะ มาแบ่งปันนะคะ หนึ่งเซตจะมีสี่กระถางราคา สามร้อยสี่สิบ บาท รวมส่งทั้งแบบโอนและปลายทางนะคะ ในหนึ่งเซตก็จะมีกระถาง ห้าจุดห้า หรือกระถาง หก ให้หนึ่งกระถางนะคะ แล้วก็อีกสามกระถางจะเป็นกระถาง สี่ นิ้วให้นะคะ ปูลงคลิปวันที่ สิบสาม สิงหานะคะ จะเป็นรอบจะส่งอีกทีก็คือวันอังคารที่ สิบห้า สิงหานะคะ เรามาดูเซตที่หนึ่งกันนะคะ เซตที่หนึ่ง กระถางที่หนึ่งจะเป็นพันดาวนะคะ นี่ หน้าดาวกัดเม็ดดาวสวยๆแบบนี้เลยนะคะ นี่นะคะ ก็ล้นกระถาง ห้าจุดห้า แล้วเหมือนกันนะคะ นี่กระถางที่หนึ่งพันดาว กระถางที่สอง ริมขอบฟ้า เซตนี้คุ้มนะคะ ริมขอบฟ้าคือเอาไปอัพขึ้นแปดได้เลย ปกติริมขอบฟ้าก็ สองร้อยแล้วนะคะ นี่ นี่นะคะ ด่างทุกใบ ริมขอบฟ้านะคะ กระถางที่สอง ก็คือถ้าจัดเป็นเซตแบบนี้ก็จะคุ้มกว่าซื้อ ซื้อแยกเป็นต้นนะคะ เพราะว่าปุ๊บทำเป็นราคารวมส่งให้เนาะ กระถางที่สามจะเป็นนาราทัศน์นะคะ นาราทัศน์นะคะ อยู่ในกระถางสี่นะคะ กระถางที่สาม กระถางที่สี่จะเป็นปวงชนนะคะ ปวงชนไม้แดงป้ายเขียวนะคะ นี่ปวงชน เบอร์โทรที่ปูขึ้นให้สามารถโทรหรือแอดไลน์มาสั่งซื้อได้เลยนะคะ เซตที่หนึ่งนะคะ เซตที่หนึ่ง เซตต่อไปเซตที่สอง กระถางที่หนึ่งจะเป็นหนึ่งตะวันพันดาวนะคะ นี่นะคะ ซื้อเป็นเซตคุ้มกว่าแน่นอนนะคะ อยู่ในกระถาง ห้าจุดห้า นะคะ เป็นหน้าจดทะเบียนเลยนะคะ นี่ล้นๆเลย กระถางที่หนึ่ง กระถางที่สองจะเป็นปราสาททองนะคะ ปราสาททอง นี่นะคะ กระถางที่สามจะเป็นนางรักสดเทวีนะคะ นี่ ฮาบฮาบเลยนะคะ ตับนางสงกรานต์นะคะ กระถางที่สาม กระถางที่สี่จะเป็นเพชรมณฑลนะคะ นี่หน้ากัดสีมาแล้ว กัดลายมาสวยเลยนะคะ เป็นหลอดใหม่นะคะ นี่นะคะ เพชรมณฑลกระถางที่สี่ เซตที่สองนะคะ เซตที่สอง ดูเซตเผื่อไว้ด้วยเนาะ เผื่อเซตที่อยากได้ขายไปแล้วนะคะ เซตต่อไป เซตที่สามนะคะ เซตที่สามกระถางที่หนึ่งจะเป็นพรหมพิมานนะคะ ป้ายสวยๆ ป้ายลึกๆแบบนี้เลย อยู่ในกระถาง ห้าจุดห้า นะคะ พรหมพิมานนะคะ กระถางที่หนึ่ง กระถางที่สองจะเป็นปวงชนนะคะ ปวงชน กระถางที่สามจะเป็นปูโสมนะคะ ปูโสมอันนี้หลอดใหม่นะคะนี่ โตขึ้นเรื่อยๆเขาก็จะเปิดด่างนะคะ ปูโสม ส่วนมากก็ยังปูก็ยังไม่เห็นมี ที่ไหนมีเนาะ <laughs> เท่าที่ปูเห็นนะคะ นี่นะคะ ปูโสม กระถางที่สี่จะเป็นราชาวดีนะคะ ราชาวดี นี่นะคะ กระถางที่สี่เซตที่สามนะคะ เซตที่สาม เซตต่อไปเซตที่สี่นะคะ เซตที่สี่กระถางที่หนึ่งจะเป็นสุดปรารถนานะคะ ฟอร์มกอไปเลย ไม่น่าจะไม่น่าจะต่ำกว่าห้าต้นนะคะ อยู่ในกระถาง ห้าจุดห้า ได้แดดดีๆ หน้าก็จะกัดออกเป็นสีออกส้มๆแดงๆนะคะ กระถางที่หนึ่ง กระถางที่สองจะเป็นนารีบูรพานะคะ ไซส์นี้ก็อัพขึ้นแปดได้เลยนะคะ นี่นะคะ นารีบูรพากระถางที่สอง กระถางที่สามจะเป็นองค์หญิงอนัญญาพนาวันนะคะ โตเต็มที่ก็จะเริ่มเปิดด่างออกมานะคะนี่ มีสองต้นในกระถางเลยนะคะ โตมาใบจะใหญ่มากนะคะ ต้นนี้ กระถางที่สาม กระถางที่สี่จะเป็นปูโสมนะคะ ปูโสม ตัวนี้จะเป็นใบใหม่ นี่นะคะ ปูโสมไซส์ประมาณนี้นะคะ เซตที่สี่นะคะ เซตที่สี่ เซตต่อไปเซตที่ห้านะคะ เซตที่ห้ากระถางที่หนึ่งจะเป็นหน้าเมืองจันทร์นะคะ ใบนี้หักไปนะคะ แต่แต่ไม่เป็นไรเนาะ เดี๋ยวเขาก็ทิ้งใบเพราะมันไม่ใช่ใบใบล่าสุดนะคะนี่ หลอดใหม่มาแล้ว ใบเนี้ยใบล่าสุดนะคะเนี่ย หน้าเริ่มกัดสีมาแล้วนะคะ อยู่ในกระถาง ห้าจุดห้า นะคะ หน้าเมืองจันทร์กระถางห้าเนาะ หน้าเมืองจันทร์นะคะเนี่ย เป็นไม้กัดสีนะคะ กระถางที่หนึ่ง กระถางที่สองจะเป็นนพเก้านะคะ นพเก้า ด่างสวยๆเลย นพเก้านะคะ กระถางที่สามจะเป็นจันทโครบนะคะ มีสองต้นในกระถาง ดูต้นแม่ได้เลยนะคะ ได้แดดดีๆก็จะชมพูแบบนั้นเลยนะคะ จันทโครบนะคะ กระถางที่สาม กระถางที่สี่หลวงปู่ขาวนะคะ มีสองต้นในกระถางนะคะ บอนกาบเนาะ หลวงปู่ขาวนะคะ นี่เซตที่ห้านะคะ เซตที่ห้า เซตต่อไปเซตที่หกนะคะ เซตที่หกจะเป็นเซตตับจังหวัดนะคะ กระถางที่หนึ่ง กระถาง ห้าจุดห้า จะเป็นจังหวัดหนองบัวลำพูนะคะ นี่นะคะ หน้าใบเขาเริ่มกัดสีออกมาแล้วนะคะ มีสองต้นในกระถางนะคะ ใครที่สะสมตับจังหวัดเนาะ นี่นะคะ กระถาง ห้าจุดห้า จะเป็นหนองบัวลำพูนะคะ หนึ่งกระถางมีสองต้น กระถางที่สองจะเป็นจังหวัดอุดรนะคะ อุดรนี่ก็ขึ้นแปดขึ้นสิบได้เลยนะคะ นี่เอาไปอัพขึ้นแปดขึ้นสิบได้เลยต้นใหญ่มากนะคะ อุดรนะคะ กระถางที่สอง กระถางที่สามจะเป็นจังหวัดเพชรบุรีนะคะ เพชรบุรีก็อัพขึ้นหกขึ้นแปดได้แล้วเหมือนกันนะคะ เพชรบุรีนะคะ กระถางที่สาม กระถางที่สี่จะเป็นมุกดาหารนะคะ ป้ายสวยๆแบบนี้เลยนะคะ มุกดาหารนะคะ นี่นะคะ เซตที่หกนะคะ เซตที่หก เซตต่อไปเซตที่เจ็ดนะคะ เซตที่เจ็ดกระถางที่หนึ่งจะเป็นเศรษฐีสุพรรณนะคะ จะอยู่ในกระถาง ตัวนี้น่าจะห้าไม่แน่ใจว่า ห้าจุดห้า ไหมนะคะ นี่นะคะ แต่ป้ายสวยเออแต่กัดสีสวยทุกใบนะคะ เนี่ย ล้นเลยนะคะ ล้นล้นกระถาง ล้นกระถางแล้วเนาะนี่เอาไปอัพขึ้นกระถางใหญ่ได้เลยนะคะ นี่ กระถางที่สองจะเป็นชายชนนะคะ ชายชน นี่นะคะ กระถางที่สามจะเป็นเดือนพฤศจิกายนนะคะ มีสองต้นในกระถางนะคะ ให้ไปเลยสองต้นในกระถางนะคะ พฤศจิกายนนะคะ แล้วก็พรหมพิมานนะคะ กระถางที่สี่นะคะ พรหมพิมาน เซตที่เจ็ดนะคะ เซตที่เจ็ด เซตต่อไปเซตที่แปดนะคะ กระถางที่หนึ่งจะเป็นองค์หญิงทอฝันนะคะ องค์หญิงทอฝัน นี่นะคะ องค์หญิงทอฝัน กระถางที่หนึ่งอยู่ในกระถางห้าเนาะ กระถางที่สองจะเป็น เทพพนมนะคะ ล้นกระถางสีแล้วเนาะ อัพขึ้นหกได้เลยนะคะ เทพพนมจะเป็นบอนกัดสีนะคะ ดูต้นแม่ได้เลยสวยมากนะคะ ยิ่งโตยิ่งสวยเนาะ เทพพนมกระถางที่สอง กระถางที่สามจะเป็นชายชนนะคะ แดงแป๊ดๆอย่างนี้เลย นี่นะคะ ชายชนนะคะ กระถางที่สาม กระถางที่สี่ปูไม่แน่ใจว่าเป็นเทพสายรุ้งแผงไหมนะคะ นี่นะคะ แต่ด่างมาแบบนี้น่าจะเป็นแผงนะคะ ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ แต่กาบแต่แข้งเขาด่างมาทุกใบเนาะ นี่นะคะ เซตที่แปดนะคะ เซตที่แปด เซตต่อไปเซตที่เก้านะคะ เซตที่เก้ากระถางห้านี่จะเป็นลืมชื่อเนาะ ลืมชื่อ เป็นไม้แยกหน่อมานะคะ ลืมชื่อ เขามีชื่อแต่ปูลืมมาละ <laughs> นี่นะคะ ไปปลูกเป็นฟอร์มกอเนาะ มีสามต้นนะ ต้นลูกโผล่มาแล้วนะคะ นี่นะคะ ใบแข็ง ก้านหนา ก้านก็แข็งนะคะเนี่ย กระถางที่หนึ่ง กระถางที่สองจะเป็นเกราะ เมืองเกาะเกร็ดนะคะ จะเป็นเจนหนึ่งเนาะ จะเป็นตัวเจนหนึ่งนะคะ นี่นะคะ เกาะเกร็ดนะคะ ใครไวใครได้นะคะ กระถางที่สามจะเป็นอัปสรสวรรค์นะคะ อัปสรสวรรค์ นี่นะคะ ป้ายสวยๆแบบนี้เลยนะคะ อัปสรสวรรค์ กระถางที่สาม กระถางที่สี่ สุดปรารถนาเอาไปเลยสองต้นในกระถางนะคะเนี่ยถ้าได้แดดสีก็จะเป็นแบบนี้นะคะ นี่นะคะสวยๆแบบนี้เลย เอาไปอัพขึ้น สิบสองได้เลยนะคะกระถางนี่ เซตที่เก้านะคะเซตที่เก้า เซตต่อไปเซตที่สิบกับเซตที่สิบเอ็ดนะคะจะเป็นเซตลูกไม้เมล็ดนะคะจะมีห้ากระถางนะคะราคาก็สามร้อยสี่สิบบาทรวมส่งทั้งแบบโอนและปลายทางนะคะ ก็จะมีไซส์กระถางห้าเป็นกระถางหกทั้งสองเซตนะคะให้เนาะในหนึ่งเซตนะคะเรามาดูเซตที่สิบนะคะ ดูความด่างของ ลูกไม้ต้นนี้นะคะ คุ้มมาก <laughs> จริงๆนะคะ นี่อยู่ในกระถางหกนะคะแม่เป็นสุดรักพ่อเป็นเพชรราชานะคะ นี่นะคะดูความด่างเขา สวยนะคะ นี่นะคะ เอาไปอัพขึ้นสิบ สิบสองได้เลยนะคะนี่นะคะแม่เป็นสุดรักพ่อเป็นเพชรราชานะคะกระถางที่หนึ่ง คุ้มแบบไม่ต้องได้ไปทำเองเลยนะคะ กระถางที่สองแม่จะเป็น เจ้าปอแก้วพ่อจะเป็นแพนด้าเขียวด่างนะคะ นี่ใบกลม เปรอะเขียวแบบนี้เลยนะคะกระถางที่สอง กระถางที่สามแม่จะเป็นเวทมรกตพ่อจะเป็นทับทิมทารานะคะ จะเป็นเปรอะเขียวมาแบบนี้นะคะไซส์ก็โตแล้วเนาะนี่นะคะ กระถางที่สาม กระถางที่สี่ก็เวทมรกตกับทับทิมทารานะคะแต่ จะไม่ค่อยเปิดเนาะนี่นะคะจุดตรงกลางจะเป็นสีชมพูนะคะ กระถางที่สี่มีสองต้นในกระถางเนาะ ลูกไม้เมล็ดในหนึ่งเซตนะคะอาจจะ มีชื่อพ่อแม่ซ้ำกันนะคะแต่ไม่เกินสองกระถางแน่นอนเนาะนี่นะคะกระถางที่สี่ กระถางที่ห้า แม่เป็นสิงหานครพ่อเป็นทับทิมทองนะคะมีสองต้นในกระถางจะเป็นบอนกาบหนึ่งหนึ่งต้นเนาะ นี่นะคะสองสีสองหน้านะคะในกระถางเดียวนะคะ นี่เซตที่ สิบนะคะเซตที่สิบใครโทรมาก่อนได้ก่อนเนาะสำหรับสายลูกไม้เมล็ดนะคะเนี่ยสวยมาก เซตต่อไปเซตที่สิบเอ็ดนะคะนี่ ก็คือ ถ้าคนไม่รู้ก็จะว่าเป็นธาตุบางแก้วนะคะแม่เป็นธาตุบางแก้วพ่อเป็นศิลาหุ้มทองนะคะนี่นะคะก็สำเนาธาตุบางแก้วเลย อยู่ในกระถางหกเหมือนกันนะคะนี่ สวยมาก นี่นะคะเอาไปอัพขึ้นสิบสองได้เลยนะคะกระถางที่หนึ่ง กระถางที่สองแม่จะเป็นม่านชมพูพ่อจะเป็นพรนับพันนะคะมีสองต้นในกระถางนะคะ ม่านชมพูกับพรนับพันก็คือ พรนับพันก็คือบอนกาบแดงนะคะ นี่นะคะกระถางที่สองนี่ใบใหม่ กระถางที่สามแม่เป็นเวทมรกตพ่อเป็นทับทิมทารานะคะ จะคล้ายต้นตะกี้แต่ว่าจุดจะชัดกว่าเนาะนี่นะคะ กระถางที่สามนะคะกระถางที่สาม กระถางที่สี่ใบนี้มีตำหนิเนาะแต่ว่าไม่ใช่ใบล่าสุดนะคะเดี๋ยวเขาก็ทิ้งใบไม่มีผลเนาะ ตัวนี้จะเป็นลูกไม้ชมพูกับ เจ้าปอแก้วนะคะตัวนี้ใบใหม่ล่าสุดนี่นะคะมีสองต้นในกระถางอีกต้นจะเป็นออกใบกลมแบบนี้เนาะ นี่นะคะกระถางที่สี่นะคะกระถางที่สี่ กระถางที่ห้า แม่จะเป็นเจ้าสาวพ่อจะเป็นพรณพันธ์นะคะ พรณพันธ์ก็บอนกาบแดงนะคะเนี่ย กระดูกตรงกลางก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ กระถางที่ห้านะคะ เซตที่สิบเอ็ดนะคะเซตที่สิบเอ็ดเอาใจสายไม้เมล็ดนะคะ เซตต่อไปเซตที่สิบสองนะคะเซตที่สิบสอง จะเป็นตับเดือนนะคะจะมีกระถางกระถางใหญ่ให้สองกระถางแล้วก็กระถางสี่สองกระถางเนาะกระถางที่หนึ่งจะเป็นเดือนกันยายนนะคะอยู่ในกระถาง ห้าจุดห้า นี่นะคะลูกหนึ่งเนาะ เดือนกันยายนนะคะต้นโตๆเลยกระถางที่หนึ่งนะคะ กระถางที่สองจะเป็น ลูกไม้นะคะตัวนี้จะเป็นลูกเจ้าปอแก้วนะคะ นี่นะคะ อยู่ในกระถางห้านิ้วนะคะ นี่นะคะ กระถางที่สอง กระถางที่สามจะเป็นเดือนกุมภานะคะจะมีสองต้นในกระถางนะคะ เอาไปอัพขึ้นแปดได้เลยนะคะแล้วก็ปลูกเป็นฟอร์มกอเนาะ เดือนกุมภา กระถางที่สี่จะเป็นเดือนมีนาคมนะคะมีนาคม นี่ เซตที่สิบสองนะคะเซตที่สิบสอง เซตต่อไปเซตที่สิบสามนะคะ กระถางที่หนึ่งจะเป็นลูกไม้เมล็ดนะคะนี่นะคะ แรกๆเขาด่างฮาร์ฟแบบนี้เลย นี่นะคะ ด่างฮาร์ฟมาอย่างนี้เลย ตัวนี้จะเป็น ลูกไม้ชมพูกับลูกไม้ด่างนะคะนี่นะคะ ลูกไม้ด่างขาวนะคะแม่เป็นลูกไม้ชมพูพ่อเป็นลูกไม้ด่างขาวเนาะนี่นะคะแรกๆเขาเป็นอย่างนี้เลยด่างฮาร์ฟ นี่นะคะด่างฮาร์ฟ อยู่ในกระถางห้านะคะนี่ กระถางที่หนึ่งนะคะ นี่ ใบแรกๆเขาจะฮาร์ปแบบนี้เลย อันนี้ไม่แน่ใจว่าฮาร์ปไหม กระถางที่สองจะเป็นเศรษฐีสุพรรณนะคะ อยู่ในกระถางห้า นี่นะคะ กัดชมพูมาแบบนี้สวยมากเลยนะคะ เอาไปอัพขึ้นสิบ สิบสองได้เลยนะคะ กระถางที่สอง กระถางที่สามจะเป็นทิพวารีนะคะ ผ่าจากดารานพรัตน์เนาะ ทุกวันนี้ดารานพรัตน์มีแต่หน้าแผงๆนะคะ นี่ เอาไปลุ้นเนาะ นี่ กระถางที่สาม กระถางที่สี่จะเป็นศิลาหุ้มทองผ่าจากแม่ด่างนะคะ เขาก็จะมีสะกิดด่างมาแบบนี้นะคะ นี่นะคะ กระถางที่สี่นะคะ เซตที่สิบสามนะคะ เซตที่สิบสาม สำหรับวันนี้ปูก็มีชุดเซตนะคะ มาแบ่งปันสิบสามเซตนะคะ ปูฝากลุงป้าน้าอากดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้เพจและช่อง YouTube ของพวกเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ